สวัสดีค่ะวันนี้กินดาชาแนลจะมาทำแกงฟักทองนะคะแกงกะทิฟักทองกะทิเอาเอาน้ำมันใส่กระทะนะคะตั้งให้ร้อนๆแล้วก็เอาพี่แกงลงไปผัดอือ มีส่วนผสมอันไหนบ้างบอกด้วยนะตรงนี้มีส่วนผสมผิ่แกงก็ไปผัดนะคะผิ่แกงเผ็ดนะอ่ากะทิใส่กะทินิดนึงผิดนะ,นดนนะคะนี่หัวกะทินะคะกะปิลงไปผัดหน่อยก่อนไม่ให้ไม่ให้มันแห้ง ออเราผัดพ่แกงหอมได้ที่แล้วเราก็เอาหมูที่เราหั่นหมูชิ้นนะที่เราหั่นเป็นชิ้นๆตรงไปผัด

เราก็ปรุงรสด,ดีให้น้ำมันเดือดก่อนปรุงก็ได้มันเดือดก่อนใส่กะทิไปเลยเราจะปรุงรสแล้วนะคะแล้วก็ใส่รสด,ดี ขาดไม่ได้เลยผงผงรสดีผงนวัวแล้ผงน,วนัวตักดื่มตัดน้ำตาลนิดนึง โอ okay. เคเยี่ยมอร่อยอันนี้ต่อไปเราก็จะใส่ฟักทองทองเราก็หั่นเป็นชิ้นแล้วหั่นไว้แล้วฟักทองไปเลยค่ะก็ ใส่ฟักทองแล้วเดี๋ยวเราก็รอเดือดรอให้เดือดรอให้เดือดนิดนึงเดี๋ยวเราก็ใส่โหระพาตามแต่ต้องรอให้ฟักทองเดือดก่อนนะคะจะใส่โหระพานี่เนือ้อฟักทองก็ได้ที่แล้วได้สุกแล้วนะคะนล้ฟักทองสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพา เราเอาอาตะหลิวลองจิกดูมันคือมันสับเข้าแสดงว่าสุกแล้วเราก็จะโรยโรยโหระพาแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยเป็นอันว่าสุกพร้อมตักทานเลยพร้อมตัดทาน แกงนี้ก็สุกแล้วแกงฟักทองถ้าอยากจะทานก็มาทานได้กันนะคะแกงฟักทองสุกแล้วรสชาติของจินดาอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ